เขาว่ากันว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง จริงเหรอไม่จริงหรอก วันนี้เราก็เลยมาอยู่ที่ไหนนะพี่ Grand Luxury Clinic มาทำอะไร วันนี้มาทำอะไรอะหรอ ก็อยากทำทุกอย่างนี้ให้หล่อเนาะ เป็นผู้ชายสวยนะคะ ไม่วันนี้จะมาริ้วรอยมีริ้วรอยดูดิดูใกล้ๆ เห็นไหมเริ่มมีริ้วรอยนะ เขาบอกว่าริ้วรอยเนี่ยห้ามปล่อยไว้นานถ้าเป็นร่องลึกเมื่อไหร่อ่ะ มันจะทำให้แก้ไขยากหรือเปล่าใครที่เริ่มมีริ้วรอยไม่ว่าจะอายุน้อยหรืออายุเยอะเนาะ ใครที่แบบชอบย่นหน้าหรือว่ามีตีนกูแฮ่ตีนกา ก็รีบมาที่นี่ได้เดี๋ยวจะปักหมุดให้ว่าอยู่ตรงไหนรัชดา 20 ในเมือง ไม่ไกลเลยแล้วก็พี่ๆทุกคนดูแลดีมาก อยากลองเป็นผมก็ต้องมาที่นี่นะเดี๋ยวไปดูกันว่าที่นี่สวยงามแค่ไหนแล้วก็ บริการดีแค่ไหนแล้วผมมาทำอะไรบ้างก็ วันนี้จะมาโบท็อกกับดริปวิตามินนะดริปวิตามินผิว เอาหน้าใสด้วยเหรอแม่ โอเคทำหน้าใสด้วย เนี่ยคุณแม่ผมใจดีวันนี้แม่ไม่แต่งหน้าแม่บอกไม่ออกกล้องอดเลยอดอดอดอวดความสวยแม่ให้ดูแป๊บนึง <laughs> โอเครอดอยู่เนี่ยนิดนึง นี่มาติดต่อคนนี้
มาได้ค่ะสุทธิศาสตร์ประตูทางออกสอง
โอเคสุทธิฐานประตูทางออกสองอ่ะมายังไงแม่บอกหน่อย
ก็ถ้าใครขับรถมาก็รัชดา20เนาะ
ครับผม
ก็จอดรถหน้าคลินิกได้เลย ปักหมุดได้เลยการชูรี
แกรนด์ Luxury
ส่วนใครเดินทางรถประจำทางก็ MRT สุทธิศาสตร์ประตูทางออกสองเดินเข้ามาในซอยนิดเดียวถึงเลย
เดินทางง่ายมากทุกคนจริงๆที่จอดรถเยอะมาก
ถูกได้เป็นร้อยคันอ่ะ
สะดวกสบาย ใช้ได้เป็นร้อยคันเลยนะ
เปิดคอนเสิร์ตได้ด้วย
เดี๋ยวคราวหน้าเราเชิญใครมาดีไหม
อาจจะเชิญก็เซเว่นมา
ก็เซเว่นมานะครับเดี๋ยวเตรียมกดบัตรด้วย โอเคเดี๋ยวไปจิ้มกันดีกว่าไปเรื่อยไปเรื่อย
มาแล้วค่ะ
คนไทยของแท้ วันนี้ MP พามาที่ Grand Luxury Clinic ครับผมมาทำอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยบอกแล้วกันไปดูก่อนว่าที่นี่มีอะไรดีบ้างแต่บอกก่อนว่าผมมาในรอบ2แล้วรอบแรกผมมาทำอะไรนะ Ultraformer ที่ไม่ใช่ชาวนานะ Ultraformer ทำแล้วช่วยอะไรนะแม่
อันนั้น farmer หรือเปล่าชาวนา
เอาละ อันนั้นเขาช่วยอะไรนะครับ
อันนี้ช่วยยกกระชับเนาะกระตุ้นคอลลาเจนด้วยแล้วก็ยกกระชับใบหน้าด้วยสำหรับใครที่แนะนำคือแนะนำให้ทำควบคู่กับการฉีดนั่นคือการฉีดโบท็อกซ์แต่อย่างเอ็มก็คือ ต้องทำ Ultraformer ก่อนแล้วค่อยมาฉีดโบท็อกซ์เพราะว่ามันจะได้ช่วยหนุนเกื้อกูลกันให้มันดียิ่งขึ้น
ครับผม ขอโม้นิดนึง ทำมาเมื่อเดือนที่แล้วนะแบบหน้ารู้สึกยกขึ้นไปบนฟ้าเลยอะ
เออ
รู้สึกลอย <laughs> ยอกหน้ามันดูแบบยกกระชับจริงๆแบบเห็นได้ชัดพอทำเสร็จตอนแรกอะมันยกเลยทันทีประมาณ 30% ใช่ไหมครับ
อือหือ
แล้วอีกประมาณเดือน2เดือนมันก็จะเห็นจะดีขึ้นอีกนี่แล้ววันนี้ก็มีปัญหาเรื่องริ้วรอยแม่
ก็จะดีขึ้น อืม อ่า
จริงๆอายุไม่เกี่ยวนะเพราะว่า บางคนอายุไม่เยอะเด็ก3ขวบก็มีริ้วรอยแล้วพี่
ใช่ค่ะ
ข้างผมหน่อยแม่
เลิศก็เยอะอยู่ก็เดี๋ยวจะต้องมา กำจัดกันเรียกอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
ใช่ เพราะว่าแม่และคุณหมอก็แนะนำว่าถ้าเกิดปล่อยไอ้ริ้วรอยเนี่ยให้มันเป็นร่องลึกมันจะแก้ยากเลยแม่
ใช่ อย่างบางคนคือบางคนจะมีขีดบริเวณหัวคิ้วตรงเนี้ยเนาะเอออย่างเงี้ยถ้าแบบแก่ไปอ่ะมันแก้ไม่ได้เลยนะ
แก้ไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ถูกเพราะฉะนั้นก็คือต้องทำแต่ตอนนี้แหละไม่ให้มันมีตั้งแต่ตอนนี้จะไม่มีตอนแก่ด้วย
ใครที่เริ่มมีริ้วรอยตีนกาตีนกูตีนอะไรก็แล้วแต่นะครับก็รีบมาที่แกนลักชัวรี่มาปรึกษาแม่สองได้เลย
อืม ได้เลยค่ะ
และทำอย่างอื่นเนี่ยใครที่ทั้งผู้ชายผู้หญิงและ LGBT ทุกเพศเราเท่าเทียมหมดเนี่ยใครอยากดูแลความงามความหล่อความสวยก็มาที่นี่เลยทำได้ทุกอย่างใช่ไหมแม่
ทุกอย่างเลยมีทั้งskin ต่างๆเนาะใครที่อยากจะฉีดอยากจะอะไรเงี้ยก็มาเลยแต่อีกสักพักหนึงเราจะเปิดร้านศัลยกรรมด้วย
เรียบร้อยเนี่ยเอาทำอะไรดีผมทำอะไร แต่จริงๆหล่ออยู่แล้วเนาะ
<laughs> รออยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรเยอะฉีดนิดหน่อยก็โอเคแล้วของเอ็มมา
ใช่ไหมแม่ ใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ
แม่พูดจาดีแล้วมาถึงนี่ได้น้ำอันนี้ไม่ใช่น้ำเปล่านะน้ำมนต์นะครับ
เพราะว่าเสกให้ลูกค้ารักลูกค้าหลง
ใช่โอเคก็เดี๋ยวก่อนไปฉีดเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าว่าคลินิกเรามีอะไรบ้าง
ได้เลยค่ะขอบคุณมาก เลย
Grand Luxury นะมี
แบรนด์ luxury นะ
อะไรทุกอย่างการันตีหมดแม่ผมน่ารักมากแล้วพี่คนที่ถ่ายอยู่นี่ผมไม่ได้พาทีมงานมาครับใช้พี่เขาถ่ายนะ
เลิศเลิศ ถูก ชอบนะดูแล
อ่ะไปดูกันว่าในคลินิกมีอะไรบ้างเราอยู่ห้องแพทย์เลยห้องแพทย์เลยห้องแพทย์ก่อนนี่ห้องแพทย์มันเปิดเข้าไปดูกันเลย ถ้าเล่นแบบชนประตูห่างไหมครับพี่ไม่เอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวหัวโน
อ่า
นี่ห้องแพทย์ก็ ปึ๊บเตรียมไว้ละเตรียมไว้รอผมแล้วว่าเดี๋ยวผมจะเข้ามาจิ้มจิ้มจิ้มวันนี้ผมจะมาทำ3อย่างก็คือจิ้มโบ ลดริ้วรอยนะครับแล้วก็ลดตรงกรามด้วยแล้วก็แม่บอกว่าจิ้มหน้าใสด้วยจริงๆหน้าก็ใสอยู่แล้วถ้าเกิดว่าใสกว่านี้นี่เป็นกระจกแล้วนะฮะกระจกอยู่นู่นแล้วก็จะมีดริปวิตามินผิวด้วย แต่ว่าระหว่างรอสมมติว่ามาวันที่ prime time ลูกค้าเยอะๆเราจะมีห้องรับรองไว้ดูแลด้วยไปดูห้องรับรอง นี่ ไปดูกันนี่ครับผมดูที่นั่งไม่ได้ที่นั่งนอนได้ ปุ้งนอนได้สบายมากเลย เดี๋ยวหลับแล้วก็มีทีวีดูได้นะครับใครที่ ที่บ้านมีทีวีก็มาดูที่นี่ได้แล้วก็ห้องข้างในนี้ก็มีแต่ว่าเขาเก็บของอยู่อยู่ไปดูเลย รีวิวเหมือนบ้านตัวเองเนาะ แล้วก็เป็นห้องทรีทเมนต์นะครับ ไม่ต้องดูหรอกมันมีเครื่องดูห้องนี้ห้องนี้ ห้องทรีทเมนต์ ห้องทรีทเมนต์น่ารักมากดูดิ มา นี่มีเก้าอี้พร้อมนะครับ แต่ว่าเราก็จะนั่งพื้นอย่างนี้สบายกว่า จะบ้าเหรอก็นั่งไปสิแล้วก็ drip วิตามินตรงนี้ได้ใช่ไหม สบายมาก แล้วก็ห้องน้ำอยู่ด้านหลังนะครับ แต่ปัญหาของผมวันนี้ พอฉีดโบแล้วเนี่ยคุณหมอบอกว่าต้องห้ามออกกำลังกาย7 วันเป็นอย่างน้อยใช่ไหม ซึ่ง น้อง MP ก็ใจหายครับเพราะปกติทั้งเตะบอลทั้งเวททุกวันเลย ทำไงดีอะ ก่อนไป เฮ้ย one two three มือเดียวด้วย ไม่เป็นไรเดี๋ยวกันนะ แล้ว
เออ
พี่ห้ามผมหน่อย ก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะ เอาพักเหนื่อยแล้วเดี๋ยวไป จิ้มกันดีกว่า
โอ้ย จะบ้า
เขาไม่ห้ามผมด้วย อ่ะ แล้วก็ เดี๋ยวไปถามแม่ก่อนว่า ช่องทางติดต่อ
ขายห้องไปไหมล่ะ
ลืมช่องทางติดต่อแม่ไปหาแม่ก่อน
และช่องติดต่อเหรอ แอด
ถ้าเกิดว่าอยากจะมาเสริมสวยเสริมหล่อที่นี่
ใช่ก็
ทำยังไงฮะ
add แก Luxury Clinic ได้เลยเนาะก็คือทักมาได้เลยที่แก Luxury Clinic ทั้ง Facebook IG เนาะแล้วก็ Instagram แล้วก็ส่วนการมาก็ไม่ได้ยากเลยรัชดาซอย 20 ปักหมุดได้เลย หรือปักหมุด Grand Luxury ก็ถึงเลย ส่วนใครที่มีรถนะคะ ก็จอดรถหน้าร้านได้เลย มีที่จอดรถให้นะคะ ส่วนใครที่มารถประจำทาง MRT สุทธิสารประตูทางออก 2 แล้วก็เดินเข้ามานิดเดียวถึงเลยค่ะ
เดี๋ยวปักให้นะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นแต่ปุ๊บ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 อย่างเงี้ย
จริง
นะ
เดี๋ยวมาตอนนี้ยังไม่เห็น
เออ
เดี๋ยวขึ้นไลน์แอด
เดี๋ยวตอน มันจะขึ้นปึ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาแล้วก็
ไม่รู้ว่าพูดชื่อแอดถูกหรือเปล่า
เอ้า
ไงป้ายสีเขียว
อ๋อมีป้ายอยู่
ไป ก็ ใดๆก็นี่แหละถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
อ๋อนี่ นี่ดูเลย
แอดกัน ก็คือ
อันนี้คลินิกตัวเองไหมเนี่ย งงกับแม่
ส่วน
อ๋ออะไรบ้างส่วน
ทำเยอะไง
งานแกเยอะ
เออ
ก็เดี๋ยวขึ้นคอนแทคให้แล้วกันว่าติดต่อมายังไงอะไรก็จะมีโปรโมชั่นดีๆมาให้เรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ติดตามได้เลยเพราะว่าทุกวันนี้ดาราผ่านเราเยอะมาก
ใช่ คือคนหล่อคนสวยไม่ว่าจะเป็นศิลปินดาราแล้วก็คนทั่วไป ก็มาเสริมหล่อที่นี่ได้แล้วก็มาอวดได้ว่าเฮ้ยพอทำที่แกรนลักชัวรี่คลินิกแล้วมันหล่อมันสวยขึ้นขนาดไหนก็มาเลยแล้วก็มี
ถูก เนาะ
สิ่งดีๆที่เสริมให้คือคุณหมอและคุณแม่เนี่ยจะแนะนำว่ามาปุ๊บบางทีคนบางคนไม่รู้จะทำอะไรไง่
หนึ่งสองสามใช
ใช่ไหมบางคนกลัวนะแม่บางคนแบบว่า
ถูกไม่ต้องกลัว
มาแล้วฉันจะทำอะไรดี
เออ หลายๆคนคือมาใช่ไหมก็มาคุยกันก่อนก็ได้ว่าเฮ้ยตัวเองมีปัญหาอะไรเพราะว่าอย่างหลายๆคนเนาะลูกค้าพาแม่บางคือคุณแม่อายุ40-50อะมาไม่เคยฉีดอย่างเงี้ยพอมาฉีดเราคือประทับใจถามหาแต่คลินิกนี่ก็ไปสองสามสี่เคสแล้วที่แบบว่าไม่เคยฉีดแล้วมาฉีดกับเราแล้วประทับใจมากอันนี้ไม่โกหกสาบานฟ้าผ่าตาย
อืม อืม อ่า ใช่ไหม เปี้ยงโอ้ยไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย ไม่ได้เด้
ไม่ใช่เหร
ไม่ใช
อมีอีกอย่างหนึ่งปัญ่หาที่คนที่ชอบถามผมอะว่าจริงๆคนผมก็แนะนำมาหลายคนแล้วถามคือบางคนที่เคยทำแล้วเนี่ยเขาก็อยากได้โปรโมชั่นดีๆใช่ไหมที่นี่มีเยอะแยะมากมายแน่นอนแต่
อ่า อ่า ถูก
บางคนที่ไม่เคยมาแม่เขาจะกลัวเจ็บ
ก็
กลัวเจ็บกลัวเข็มอะไรเงี้ย
อยากสวยอย่ากลัวเจ็บ
ใช่
นะ
เอาจริงเกิด
มาเราไม่ได้โกหกนะจริงๆมันมีความเจ็บนิดๆแหละแต่คือ
เออ
มันก็ทนได้อะไม่งั้นเอ็มจะทำได้ยังไงอะ
ใช่ครับบอกเลยว่าอดทนนะเพื่อท่องไว้กูจะหล่อกูจะสวยกูจะหล่อกูจะสวยไม่เจ็บไอ้ฉีดวัคซีนเนี่ยไม่กล้าเลยนะอุ้ยอุ้ยกลัวพอฉีดหน้าบอกหล่อปุ๊บ
เออ
อ๋อมาเลยพี่มาเลยอย่างเงี้ย
ไม่แต่มันก็มีตัวช่วยมีทั้งแบบบล็อกยาชาแปะยาชาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ใช่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะครับมันจะมียาชามีแบบ
อืม
safe เราที่สุดอ่ะมันไม่เจ็บน่ารักและแม่เนี่ยมือเบามากที่ไม่ได้ทำนี่หว่าหมอ
อืม แม่ไม่ได้ฉีดอีดาวเดี๋ยวตำรวจจับ
อันนี้หยอกอันนี้หยอก <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าผมทำอะไรบ้างอ่ะ
ได้ครับ
นี่ ก่อนโบเดี๋ยวจะให้ดูริ้วรอยนะครับว่า บางทีเราต้อง acting เยอะละครซีรีส์เยอะเหรอไม่ชีวิตจริงนี่แหละ acting เยอะจะบ้าจะบอ เนี่ยดูริ้วรอยนะเดี๋ยวดูเลือกคิ้วให้ดู เนี่ย ดูดิมันเริ่มมีแล้วใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าปล่อยให้มันลึกๆอย่างเงี้ย ถ้ามันลึกเข้าไปนะแก้ไม่ได้นะครับใครที่ส่องกระจกแล้วรู้สึกว่ามันเริ่มมีรอยแล้วนะป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับกันไว้ดีกว่าแก้ การแก้เนี่ยไว้เก็บไว้แก้ผ้านะครับสำคัญสุดอันนั้นอันอื่นไม่ต้องแก้กันไว้ก่อนโอเคไหมเดี๋ยวไปลุยเลยไป คนอะไรนั่งยังหล่อนะพี่นะ <coughs> แต่หล่อแล้วต้องหล่อขึ้นอีกมานี่มาแกลักชัวรี่ พร้อมแล้วคุณหมอหมอไปไหนเนี่ย คุณหมอนะแต่ว่าตรงนี้ถ่ายเขาไม่เห็นคุณหมอแล้วพอฉีดโบเสร็จแล้วนะไอ้ริ้วรอยเราจะค่อยๆดีขึ้นภายใน 7-14 วันก็คือเดี๋ยวเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าริ้วรอยที่มันเริ่มมีเนี่ยมันจะหายไปแต่ว่าคุณหมอเขาจะประเมินให้ว่าต้องใช้กี่ยูกี่ยูเพราะว่าถ้าเกิดฉีดเยอะไปเดี๋ยวตึงแข็งไปกระเบื้องก็ไม่เอานะบางทีเราต้องมา acting มันตึงเยอะไปมันก็ขยับหน้าไม่ได้อะไรแบบนี้ก็ต้องระวังแล้วก็เขาห้ามโดนความร้อนด้วย ก็อย่าไปใกล้อ่ะเวลาไปกินช่วงนี้กินชาบูกันเยอะไงก็อย่าเอาหน้าไปจ่ออะไรกันไม่ใช่กินไม่ได้นะแต่ว่าเราอยู่ห่างนิดนึงอะไรแบบนี้ถ้าใครแบบร้อนรุ่มในใจอันนั้นไม่เกี่ยวอันนี้ไม่มีผล แค่เตาร้อนหรือว่าอย่าไปตากแดดเยอะ
ไม่ได้
หน้ามันก็จะดำด้วยแล้วไอ้โบมันก็จะสลายเร็วขึ้นด้วย
ไม่
นะอันนี้ข้อควรระวังอย่างอื่นไม่ต้องระวังอะไรครับระวังว่าจะหล่อจะสวยขึ้นเดี๋ยวความสวยจะหายไปแค่นั้นเอง อ่ะเดี๋ยวไปลุยกันดีกว่าไป พร้อมนะครับพี่หมอ อันนี้ MP กำลังนั่งหล่อๆดริปวิตามินผิวอยู่ต้องนั่งหล่อๆด้วยนะเพราะว่าคนหล่อเนาะ อยากรู้ใช่ไหมว่าดริปวิตามินผิวเนี่ยช่วยอะไรเขาก็จะช่วยเรื่อง ต้านอนุมูลอิสระกันเรื่องแบบความอ่อนเยาว์ด้วยผิวเปล่งปลั่งด้วยนะแล้วก็ใครที่รู้สึกว่าตัวเองนอนน้อยพักผ่อนน้อยโทรมหรือว่าผิวเนี่ยรู้สึกไม่ชุ่มชื่นดูไร้สุขภาพนะครับก็สามารถมาดริปวิตามินช่วยเสริมได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรากินวิตามินอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยมันกว่าจะดูดซึมมันก็ค่อนข้างจะใช้เวลาและอาจจะ อันนี้คุณหมอบอกนะว่าถ้ากินเข้าไปเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะขับถ่ายออกไปก็ดูดซึมได้ไม่ทั้งหมดแต่ถ้าเกิดว่ามาดริปแบบเนี้ยคือ เต็มร้อยเข้าเต็มเต็มซึมเข้าไปเลยซึมเป็นส้วมเลยไม่ใช่หมายถึงว่าซึมเข้าเส้นเลือดเนี่ยมันก็ดูดซึมได้เต็มที่ใช่ไหมแล้วก็ได้ผลเต็มที่อ่ะจะถามใช่ไหมว่าแล้วทำได้บ่อยแค่ไหนก็สามารถทำได้เดือนละ2 ครั้งเลยนะครับมาปรึกษาที่นี่ได้เลยรับรองว่าผิวอะดีแน่นอนผมเองก็เป็นคนที่บางทีทำงานวงการบันเทิงมันก็ไม่เป็นเวลาเนาะมันก็พักผ่อนน้อยนอนไม่เป็นเวลามันก็จะอาจมีการโทรมกันอะไรเกิดขึ้นจะเห็นได้นะว่าศิลปินดาราเนี่ยทำไมผิวเขาเปล่งปลั่งเขาก็จะมีตัวช่วยแบบนี้นี่เองนะครับ กลับแล้วแม่
เอ้ากลับแล้วเหรอคะ
นี่ครับ กลับแล้วครับ
ไม่ถอดหมวกเหรอ
อ๋อเดี๋ยวไปกินชาบูต่อแม่จะได้ไม่ต้องเปลืองหมวกเขา
เกินไป
ประหยัดประหยัดช่วยโลกร้อนบ๊ายบายแม่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่แม่
สวัสดีครับ